สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูระดับอนุบาลสองอีกแล้วค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระอู ซึ่งเป็นสระเสียงยาวนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับสระอุไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอ่านคำที่ผสมกับสระอุได้หรือยังคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ
กุ อ่านว่า กออุ กุ ดุ อ่านว่า ดออุ ดุ สุ อ่านว่า สออุ สุ อุ อ่านว่า ออุ อุ
เมื่อเด็กๆทบทวนคำที่ผสมด้วยสระอุเสร็จแล้ว ต่อไปวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับสระอูกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นี่ก็คือหน้าตาของเจ้าสระอูนะคะ สระอูเป็นสระเสียงยาว ตำแหน่งของสระอูนะคะ จะเขียนไว้ข้างล่างของพยัญชนะ อย่างเช่น ออ่างผสมสระอู อ่านว่า อ อู อู เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย เด็กๆก็จะสามารถอ่านคำที่ผสมสระอูได้แล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำที่ผสมสระอู ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
งู อ่านว่า งออูงู อีกครั้งค่ะ งู อ่านว่า งออู งู จู อ่านว่า จออู จู อีกครั้งค่ะ จู อ่านว่า จออู จู ชู อ่านว่า ชออู ชู อีกครั้งค่ะ ชู อ่านว่า ชออู ชู ดู อ่านว่า ดออู ดู อีกครั้งค่ะ ดู อ่านว่า ดออู ดู ตู อ่านว่า ตออู ตู อีกครั้งค่ะ ตู อ่านว่า ตออู ตู ปู อ่านว่า ปออู ปู อีกครั้งค่ะ ปู อ่านว่า ปออู ปู ปู อ่านว่า พออู ภู อีกครั้งค่ะ ภู อ่านว่า พออู ภู หู อ่านว่า หอ อู หู อีกครั้งค่ะ หู อ่านว่า หอ อู หู
ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆฝึกอ่านคำจากภาพนะคะ นี่คือภาพปู เราจะมาสะกดคำว่าปูพร้อมๆกันเลยนะคะ ปอ อู ปู นี่คือภาพงู เราจะมาสะกดคำว่างูพร้อมๆกันค่ะ งอ อู งู ภาพนี้คือภาพถู ภาพถูคือภาพที่เด็กๆกำลังถูพื้นนั่นเองค่ะ เราจะมาสะกดคำว่าถูไปพร้อมๆกันค่ะ ถอ อู ถู ภาพนี้คือภาพหู เราจะมาสะกดคำว่าหูพร้อมๆกันค่ะ หอ อู หู
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆก็สามารถอ่านคำที่ผสมสระอูได้แล้วนะคะ แต่ว่าเด็กๆก็อย่าลืมนำไปทบทวนบ่อยๆ อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูระดับอนุบาลสองก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ